เพื่อนอย่าไปเชื่อคำนี้นะครับ ได้อย่างเสียอย่างมันไม่เป็นความจริง มนุษย์เนี่ยเป็นไปตามความคิดของเขา แล้วถ้าเกิดคุณไปเชื่อคำสอนนี้ มันเป็นคำสอนที่มันจะโกงรางวัลชีวิตของคุณ คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่เต็มศักยภาพ คุณจะใช้ชีวิตแบบว่า พอได้อะไรมาจะต้องเสียอะไรไปบางอย่าง ได้ครอบครัวที่ดีมา จะต้องเสียเงินไปเพิ่ม หรือจะได้ความสำเร็จมา จะต้องเสียครอบครัวไป ถ้าคุณไปเชื่อคำโกหกนี้ คุณจะถูกโกงรางวัลชีวิตไป ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมก็ชอบอ่านหนังสือพวกปรัชญาชีวิต พวกหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วผมก็ไปเจอสัจธรรมที่ว่าเราเป็นดังที่เราจะคิดผมไปอ่านหนังสือชื่อว่า As a Man Thinketh หรือว่าเป็นดังที่มนุษย์คิดของเจมส์แอลเลนซึ่งผมเคยแปลเป็นหนังสือแต่ภาษาไทยชื่อว่าหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลก ซึ่งหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อคำว่าได้อย่างเสียอย่างเราจะเป็นไปดังความเชื่อของเราเองสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร ผมตั้งใจว่าผมอยากจะทำตัวให้เป็นตัวอย่างให้เห็น เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นแต่ตัวอย่างว่าเออไอคนที่มันพูดสอนคุณเนี่ยบอกว่าคนเราอะนะก็ต้องได้อย่างเสียอย่างอะนะแล้วตัวเขาเองก็ดันเป็นตัวอย่างให้คุณเห็นด้วย คุณก็จะบอกว่าอ๋อคนจะจริงมั้งแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มไปหาหลักฐานรอบตัว พอคุณปักใจเชื่ออะไรอ่ะคุณจะเริ่มหาหลักฐานที่มันคล้ายๆกันแล้วคุณก็เริ่มเชื่อแล้วเริ่มหาหลักฐานที่มันเออจริงเนาะคนนั้นเออคนจริงนะแล้วคนที่สอนคุณก็มาพูดแบบนั้นอีกกลายเป็นว่าไปกันใหญ่ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณเนี่ยเริ่มหาหลักฐานว่าในโลกนี้มีใครบ้างที่ทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งหน้าตาดีทั้งสุขภาพดีทั้งประสบความสำเร็จในด้านการเงินด้านความสำเร็จด้านชื่อเสียงด้านเกียรติยศแล้วมีชื่อเสียงในทางดีด้วย ถ้าคุณหาแบบนั้นคุณก็เจอตอนเด็กๆผมอะไปเจอคนประเภทชื่อว่าไซมอนแรตเทิลไซมอนแรตเทิลเป็น conductor ซึ่ง conduct ตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบ conduct ที่อังกฤษตั้งแต่อายุ สิบสาม ขวบผมบอกเฮ้ยคนนี้มัน genius อัจฉริยะ แต่ว่าทำไมคนรักเขาจังทำไมเขาไม่ได้เป็นอัจฉริยะประเภทที่ว่าโอ้โหแบบเนิร์ดแต่ว่าคนนี้เป็นคนที่แบบรวบรวมคนมาเล่นออเคสตราวงแล้วก็โอ้โหหนังสือพิมพ์ลงเรื่องเขาอะไรนี้ผมแต่ผมศึกษาเขาถึงได้รู้ว่าเฮ้ยในโลกนี้แม่งมีคนแบบนี้ด้วย เราไม่ต้องไปเชื่ออะไรที่ว่าโอ้โหที่ผมโตขึ้นมาก็มีดารานักร้องเมืองไทยเยอะแยะพวกนักข่าวก็ชอบเอาข่าวไม่ค่อยดีมาลงใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยนักร้องคนนี้ไปมีอะไรอะไปทำสาวท้องมาหรือไปไปโน่นนี่โน่นนี่มันก็จะเอาเรื่องที่ไม่ดีมาแล้วคนก็จะมาเอาท้าหอนมาเห็นไหมดังแต่ก็ไม่มีความสุขยากจนมีความชั่วมีอะไรนี่แต่พอเราหาหลักฐานว่าเฮ้ยคนแบบนั้นมันก็มีในโลกคนที่แบบดีหลายอย่างพร้อมกันดีถึงไม่ใช่ทุกคนที่มันทุกคนมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตได้ เรื่องนี้ผมอยากจะอุทาหรณ์สอนให้คุณว่าคุณสามารถเป็นคนที่ก้าวหน้าชีวิตได้ มีความสำเร็จครบทุก หก ด้านของชีวิตได้นะครับผมทำสื่อต่างๆขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์เป็น audiobook เป็นหนังสือเป็นหนังสือเสียงสื่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสอนในเรื่องนี้ทุกอย่างมี how to หมดทุกอย่างมีวิธีการหมดเพราะอะไรเราไม่ใช่คนแรกที่ประสบปัญหาในโลกนี้นะโลกนี้มาอยู่กันมาตั้งกี่ปีแล้วแล้วคนในโลกมีตั้ง เจ็ดพัน ล้านคน และอยู่มาตั้งกี่พันปีกี่แสนกี่หมื่นปี คุณไม่ใช่คนแรกที่มีปัญหาแบบคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ shortcut เรียนรู้ทางลัดในทุก ๆ อย่างของชีวิต คุณสามารถมีทุกอย่างได้ แล้วไปได้เร็วกว่าคนอื่น ผมได้ทำสื่อต่างๆ เหล่านี้เพื่อที่จะมา shortcut ให้กับพวกคุณนะครับ แล้วตัวผมเองก็ทำตัวให้เป็นตัวอย่างด้วยว่าผมเสพสื่อเหล่านั้นจริง ๆ แล้วผมทำได้อย่างที่ผมสอน ผมไม่ใช่แค่พูด แต่ผมทำให้คุณเห็นว่านี่แหละเป็นแบบนี้ ถ้าคุณทำตามสิ่ง how to หรือว่าความรู้ดีๆ เหล่านี้นะครับ สนใจความรู้ต่างๆของผมติดตามได้ที่เพจของผมนะครับ Facebook บัณฑิต อึ้งรังษีหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บัณฑิต ดอท โอ อาร์ จี นะครับ แล้วก็ใครสนใจก็ตามมาได้นะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ